กราบสวัสดี FC ครับ วันนี้เราก็มาเจอกันเหมือนเดิมครับ เจ้าส้มหล่นครับ จะจัดเชลยได้หรือเปล่าครับ ตามไปดูกันเลยครับ ครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ผลงานของเจ้าส้มหล่นครับ แป๊บเดียวครับใช้เวลาไม่นานครับ เดี๋ยวเซียนแต๊กจะเอา ลงมาให้ชมมันครับ ไม่รู้เป็นเสียงไหนครับ ไปดูในคลิปกันแล้วกันครับแป๊บหนึ่งครับ เซียนแต๊กจะเอาลงมาครับ นี่ครับพี่น้อง คึกจัดครับตัวนี้ครับ ส้มหล่นจัดให้ครับ นี่ครับ ไม่รู้เป็นเสียงไหนครับ มาดูกันครับ นี่ครับ พี่น้อง ส้มหล่นจัดให้ครับ นี่ครับ โอ้ ดูครับ สร้อยคอหนาครับ นี่ สร้อยคอหนามากครับ ไม่ได้ออกหลายวันครับส้มหล่นครับ ช่วงนี้กำลัง เห่อไก่แจ้กันนะครับ นกเขา ก็ไม่ ค่อยเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ครับ นี่ครับมาตรฐานครับ ส้มหล่นนะครับ สุดยอด ลูกเอ้า เอาลูกโอ้ แจ๋ว โอ้โอ้ เร็ว โอ้ แจ๋วมากลูกเอาอีก เอาอีก เร็ว เอาเร็วเร็ว นี่ เร็ว โอ้ทำแล้ว โอ้ ไม่บ้ายอฮะ ครับแต่จะออกมาดูครับแป๊บนึง ดิ้นยังครับตัวนี้ ห้าวจัดเลยครับตัวนี้ บอกเลยว่าห้าวจัดนะครับ ส้มหล่น จัดไปลูกจัดไป นี่ นานๆทีโชว์ครับโอ้โห จัดไปลูกจัดไปเร็วเอาอีก เอาอีกเอาอีกเร็ว ไม่บ้ายอครับ แล้วก็ ครับโอ้โห มาตรฐานครับมาตรฐานครับ ยอด เอาอีกเอาอีก เยอะมาก โอ้โห สุดยอด ใช้เวลาไม่นานครับแป๊บเดียวครับทีนี้ สวยนะครับ เฉลยตัวนี้ ก็มาดูกันครับนี่ครับ นี่ สอดีครับ ตรงตาเป๊ะ นี่ครับ เป็นนกหน้าอกแดงๆครับ
โอ้ ปีกมันถี่ยิบนะครับ ก็หลุดไปเยอะ ครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับเซียนแต๊กเพชรบ้านกาศแพร่นะครับขอขอบคุณครับ อย่าลืมกดให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ